แต่ไปหายายเมรี่ดีกว่า เย้ฉันทำได้แล้ว นี่เมรี่เธอโกหกฉันใช่ไหมบอกว่าเธอเป็นคนธรรมดายากไร้ไม่ใช่หรอทำไมแต่งตัวเลิศดีขนาดเนี้ยแถมยังสโลแสดงได้อันดับหนึ่งอีก ฮะบอกหน่อย ฉันขอโทษพอดีว่าฉันกลัวเธอไม่ชอบฉันน่ะ เป็นเพื่อนกันก็ควรที่จะบอกกันสิฉันน่ะไม่ชอบเธอตรงไหน ต่อไปนี้เราเลิกคบกันฉันมีเพื่อนใหม่แล้วชื่อซินดา ที่หลังอ่ะอย่ามายุ่งกับฉันนะกัน เชอะยายเฉิม ที่หลังเธออ่ะอย่าทำกับฉันนะเธอรู้ไหมว่าฉันน่ะรักเธอมากแค่ไหน แต่เธอกลับ หักหลังฉันแบบนี้ ฉันขอโทษแอปเปิ้ล เฮ้ย อ้าวสวัสดีซินดา นี่แอปเปิลทำไมเธอมาสายจังเนี่ยฉันบอกกี่ครั้งแล้วเป็นเพื่อนของฉันห้ามมาสายฉันขอโทษเพราะว่าฉันลืมมากนะ เอาเมื่อไม่แหละคุณนาค่ะรีบไปได้แล้วค่ะ งั้นฉันไปด้วยนะ นะจะไปทำงานนะพวกหนูดูร้านพิซซ่ากันนะจ๊ะ น้าโอนเงินให้พวกหนูนะคนละ 2,000 บาท โอเคงั้นเดี๋ยวน้าที่จะไปทำงานแล้วนะ นี่เธอเรารีบเข้าไปกันเถอะ สวัสดีครับรับอะไรดีครับไม่ทราบว่าจะรับเป็นอะไรบ้างครับ ขอพิซซ่าเซอร์ไพรส์หนึ่งที่ค่ะแล้วขอพิซซ่าหน้าแฮมค่ะ โอเคครับเดี๋ยวไปทำให้นะครับนี่ทำไมเธอไม่สั่งเซอร์ไพรส์อ่ะ นี่เธอถ้าเกิดฉันเจอของที่ฉันแพ้ตายแน่นะ แล้วเธอแพ้อะไรอ่ะ ถามจริงเถอะแต่ฉันก็ว่าเหมือนกันเนาะเธอชอบกินแฮมใช่ปะใช่นะสิอ๋อเข้าใจแล้วที่แฮมก็อร่อยเหมือนกันนะฉันก็ชอบแฮม ครับของน้องแอปเปิล นี่มีสูตรพิเศษด้วยนะครับ นี่เธอทำไมของเธอได้แบบเป็นมันฝรั่งแถมหมอ วิแต่ก็น่ากินเหมือนกันนะได้น้ำส้มด้วยก็ใช่นะสิงั้นฉันวางมือถือตรงนี้ก่อนนะได้เลย อ่ะฉันกินแล้วนะเธอ นี่ฉันจะกินพิซซ่า อร่อยอ่ะ ของน้องซินดี้มาแล้วครับ เอ้ยของเธอก็น่าอร่อยเนาะเนี่ย ฉันลืมบอกเลยฉันก็มีความแพ้แครอทอยู่นะ เธอไม่ต้องกินหรอกฉันกินหมดแล้ว <laughs> นี่ฉันกินหมดตามนะจ๊ะ ฉันกินอันฉันให้เธอกินน้ำ เฮ้ยอร่อยอ่ะเธอ นี่อ่ะอร่อยมาก ฉันกินเลยนะจ๊ะเพื่อนสาว ชอบไหมล่ะชอบสิ นี่ฉันกินหมดเลยนะฉันไม่แบ่งใครเลยแหละ นี่เธอเมื่อกี้เป็นน้าฉันเองนะฉันลืมบอก เนี่ยถึงบ้านแล้ว เอ้า ตกลงเป็นน้าเหรอทำไมบ้านอยู่ในป่าเนี่ยอ๋อสวัสดีจ้ะซินดี้ อ๋อหนูเพื่อนของซินดี้ใช่ไหมแอปเปิลใช่ไหมที่ซินดี้เล่ามาให้แม่ฟังอ่ะใช่ค่ะแม่โอ้โหแอปเปิลซินดี้แอปเปิลซินดี้ฟังเพลงสนุกจังเลยนะแม่งั้นฉันขอไปก่อนนะแอปเปิล โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันเถอะลูกไปรีบเข้าบ้านหรือแม่จะไปทำอะไรให้กิน ขอบคุณนะจ๊ะแอปเปิลที่พาซินดี้ไปเที่ยวอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะแล้วน้าหนูอ่ะลูก น้องไปทำงานค่ะโอเควิ่งนอนหลับไปพักหนึ่งเองจ้ะ บ๊ายบายนะแอปเปิลบ๊ายบาย ไปเร็ว เฮ้ย ลูกรีบไปเร็วนะเดี๋ยวไปสายค่ะแม่ ทำไมซินดี้ไปไหนหรอ เธออย่าถามฉันได้ไหมเดี๋ยวแม่ฉันถามกลับ อ๋อรีบไปค่ะแม่ ไปแล้วค่ะ แต่เมื่อกี้เป็นน้าของซินดี้เอาเองนะเอาแม่รอหนูด้วย ทำไม ถึงดูเหมือนให้เราเป็นเพื่อนตัวสำรองเลยให้เราใส่เงินให้ เขาไม่ได้เงินให้เรานะ เจ้าหมิงมิง มิงมิง น่ารักเลยไปเดี๋ยวพาไปนอนนะ นอนตรงนี้นะจ๊ะเจ้าหมิงมิง เนี่ยมิงมิงอ่ะแอปเปิลอุตส่าห์ตั้งให้เลยนะ หลับดีกว่า เนี่ยเฮ้ยเนอะกลับน่ารักเหมือนตอนแอปเปิลเด็กๆเลยแต่ ทำไมนี่แอปเปิลกลับดึก กลับใกล้จะ6 โมงแต่ไม่เป็นไรเขา ปกติเขากลับ1 ทุ่มแต่ตอนนี้เพิ่ง6 โมงก็ไม่เป็นไรแต่เขาไม่กลับดึกนี่นะเดี๋ยวพ่อก็มาก่อนอีก อุ้ย มาช้าต้องกินข้าวอีกเหรอ อุ้ยทำงานภาษาแม่บ้านดีกว่าเอ้ยเอ้ย แม่คะกลับมาแล้วค่ะ อ้าวแอปเปิลมาแล้วเหรอลูกพ่อยังไม่มาเลย วันนี้มาทันไปเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวให้นะ อ้าววางมือถืออุ้ยคมแม่ แม่ทำงานอะไรกันแน่ไหนไม่บอกเลยไงบริษัทก็ไม่บอกแต่อันนี้คอมพ่อหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ที่รักผมกลับมาแล้วครับกลับมาแล้วเหรอคะคุณพอดีว่าวันนี้ลูกกลับมาทันนะคะเขากลับมาทันเหรอครับใช่จ้ะ โอเคงั้นผมไปหาลูกก่อนนะครับไม่ได้เจอหน้าลูกหลายวัน พ่อคะทำไมวันนี้ถึงกลับเร็วรู้ไหม พ่อจะไปรู้เหรอลูก เอามาละจ้าไก่ นี่ของโปรดคุณแล้วก็ของลูกนะก็มีนมด้วยนะลูกไม่มีนมด้วยเหรอคะหนูขอไปกินหน้าบ้านนะ อาชีพไปกินหน้าบ้านดีกว่า คุณครับทำไมลูกไม่ค่อยอยากอยู่กับผมเลย เฮ้ย คุณไม่รู้เหรอลูกก็คุณน่ะกลับบ้านมาทีไรกินกับข้าวหมดทุกทีลูกก็เป็นอะไรรู้ไหมลูกก็อดกินข้าวสิช่วงเนี้ยผอมหลายวันแล้วว่าจริงเหรอคุณ งั้นเดี๋ยวทีหลังคุณทำกล่องข้าวให้ลูกไปโรงเรียนแล้วกันจ้าตาฉันจะไม่ซื้อกล่องมาเลยเดี๋ยวค่อยซื้อเนาะโอเคได้เลย แต่โอ้ก็จะมีทัศนศึกษาแล้วนะแต่ก็ไม่รู้จะไปวันไหนอ่ะจริงคุณเนี่ยก็จะเปิดเทอมอยู่แล้วลูกเราก็ยังไม่ค่อยมีชุดเลยเดี๋ยวเราแต่ตอนนี้เขาสั่งมาแล้วนะ โอเค คุณนะงั้นเดี๋ยวเรารีบไปกันเถอะ เนี่ยคุณรีบกินได้แล้วนะ โอเคผมก็รีบกินแล้ว เนี่ยเดี๋ยวคุณต้องไปคุยเรื่องรายละเอียดไอ้นู่นไอ้นี่ก่อนนะกับฉันรู้เปล่าเงินนะนู่นเงินนี่ฉันจ่ายคนเดียวเลยนะทำไมคุณไม่รู้จักจ่ายให้ฉันบ้าง ทำงานบริษัทเอาเงินมาทำอะไรก็ผมเอาเงินให้คุณแล้วคุณก็จ่ายไม่ใช่เหรอเออก็จริงนี่ทำไมช่วงนี้คุณไม่ค่อยอยู่บ้านเลย ไปเร็วๆ ครับ โอ้ยผมเอาอย่างนี้นะคุณได้เลย <coughs> โอเค คุณปิดปากใช่ไหมปิดแล้วว้ายกินนมเฮ้ยนมบัดมิ้วปะเนี่ยอร่อยมาก ช่วงนี้แม่ฉันไม่ค่อยให้ฉันกินนม โอ้โหไก่ย่างคลุกเผาสนุกจังเลยเดี๋ยวไปล้างเองก่อนเดี๋ยวแม่บ่น เฮ้ยไปล้างก่อน นี่เลยล้างล้างล้าง ใส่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 โอเคเอา อยู่บนปล่องไฟนั้นได้ไง แม่เราฉันวางไว้กัน เอาไปลนไฟเดี๋ยวมันเปียกเกิน วางตากตรงนี้เลย ปลูกดอกไม้ดีกว่า เอาไปให้ซินดี้อุ๊ย เมื่อกี้เท้าฉันชนอะไรเนี่ย คอมพ่อตรงนี้ได้ไงอะ ไม่รู้แต่ นึกภาพแล้วซินดี้น่าจะชอบนะ ไม่รู้ว่าซินดี้จะชอบเปล่า เนี่ย ฉันรู้สึกว่าเมรี่จะเป็นไรปะ ฉันมีความห่วงเขาอยู่แล้วแต่ฉันไม่ได้ห่วงในขนาดนั้น นี่ลงแล้ว4 เม็ดดีเนี่ยลงน้ำลงน้ำเขาบอกว่าลงน้ำแล้วก็ลงดินปุ๊บแค่นี้ขึ้นมาแล้วเฮ้ยได้ไงอ่ะ นี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นเม็ดพยานพิเศษ หอมเดี๋ยวนะ ดมใหม่ดีกว่า เมื่อกี้มันแปลกๆเมื่อกี้ เหม็นเหม็นเหม็น เมื่อกี้เสียงรถที่อยู่เดินคือแบบดังมาก โอ้โหฉันเสียงแหบ <coughs> โอเคฉันไอแล้ว เปลี่ยนเม็ดดีกว่า ไหนลองทำซิ เว้ยแม่ดู TikTok คนนี้เสียงดังจัง โอเค เสร็จแล้ว เฮ้ยนี่แหละของแท้ นึกภาพน่ารักจริงๆแต่ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะคบได้หรือเปล่าเอา มืดแล้วเหรอเร็วจังรีบไปขึ้นห้องดีกว่า ใส่ชุดนอนตัวนี้แหละตัวโปรดฉันไม่รู้แม่ซักให้ยังก็ใส่ไปเถอะ นอนดีกว่า ตึ๊ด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 เว้ยเว้ยเว้ย วันนี้ฉันตื่นเรียนปะเนี่ย วันนี้ต้องไปหาซินดี้นี่นา ไปเล่นกับซินดี้เฮ้ยวันนี้ฉันตื่นสายมีอารมณ์ดีจังเลย ไม่ต้องอาบน้ำหรอกวันนี้อุ๊ยอาบน้ำเสร็จแล้วลืมไปเลย ใครจะไม่อาบน้ำล่ะเพื่อนโดนเมานี่เอเลย นี่แต่งตัวอย่างนี้แหละเหมาะกับโมจิ เหรออุ๊ยฉันได้ข่าวว่าฉันชอบดูช่องนี้มากเลยชื่อว่าโมจิโมเน่แฟมิลี่ เป็นการ์ตูนเด็กเอ๊ ชอบชอบชอบ นี่เลย ฉันอยากเปลี่ยนชื่อ ฉันขอเรียกตัวเองว่าโมจิหน่อยนะกันนี่น่ารักดี ไม่รู้ฉันก็บ้าไปแล้วสิชื่อตัวเองชื่อว่าแอปเปิลไปเรียกตัวเองว่าโมจิได้ไงโอ้ยชื่อคนอื่นเข้าไปแย่งชื่อเขาทำไม โอ้ยรีบไปเล่นดีกว่า อาจูอ้าวแอปเปิลลูกทำไมวันนี้ตื่นเร็วอะจ๊ะปกติลูกตื่นประมาณ7 โมงโอ้ย ไปไปลูกไป ค่ะแม่อะไรของแม่เนี่ยเฮ้ยเมื่อไหร่ซินดี้จะมานะมาแล้ว เอ้าซินดี้ ทำไมฉันไม่เหมือนเมื่อวานเลยว่าอย่าพูดมากนะรีบไปเล่นเร็ว มารอแล้วฉันด้วยสิ ทำไมซินดี้เหมือนไม่ได้อาบน้ำเลย นี่เธอพูดว่าอะไรนะอ้าเปล่าอ่ะ ซินดี้เธอรีบเล่นเร็วๆ ฉันรอเธอนานแล้วนะ เฮ้ย ฉันจะลงแล้วนะไปแล้ววีบ นี่ฉันโชว์ความเท่เธอดู สวยเป๊ะฉ่ำเวอร์โอ้โหซินดี้โคตรเก่งอ่ะอยากลองอ่ะอยากลองอยากลอง ขึ้นโอเค โอ้ อัพจู ว้ายไป ว้าเอ้ยอุ้ยเจ็บอ่ะ นี่ แอปเปิ้ลเธอทำอย่างนี้ได้ไงอยู่กลุ่มฉันห้ามเป็นอย่างนี้ เธอเกือบจะผ่านแล้วนะฉันขอโทษ นี่ต่อไปนี้เราเลิกคบกันรู้สึกว่าเธอไม่ยอมเป็นสถานะให้ดีกับฉัน ซินดี้ล่ะฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะ ฉันขอโทษ ว้ายวันนี้แม่ฉันบอกว่าอนุญาตฉันมาเล่นเครื่องเล่นโอ้ยเกือบ โอ้ยเฮ้ยไม่ได้ฝึกนาน เล่นตั้งแต่6 ขวบแต่ตอนเนี้ย7 ขวบและ นี่เนี่ย ลืมไปเลยแล้ววิ ไปแล้วยายเฉิม ทำไมคนนั้นหน้าตาเหมือน ชื่อว่าซินหน้าตาคุ้นกับชื่อว่าซินดี้มากเพราะวันนั้นฉันไปร้านพิซซ่ามาไปหาแม่เพราะ แม่บอกว่าแม่ทำงานที่ร้านพิซซ่าแต่ก็ไม่เห็นแม่ แม่จะกลับบ้านไปแล้วตอนนั้นไหนแอบดูตรงนี้ซิมีใครมา นี่ซินดี้คนนั้นแน่เลยทำแอปเปิลร้องไห้ทำเพื่อนรักฉันร้องไห้ เขาอาจจะทำอะไรกับฉันแต่ฉันก็เป็นห่วงเขาอยู่เสมอ ต้องโดน เว้ยแต่ใครเปิด TikTok ดังเนี่ย แอปเปิลเธอเป็นอะไรบ้างไหมอ่ะ เมรี่เธอมาหาฉันทำไมอ่ะ ทั้งๆที่ฉันทำพูดกับเธออย่างไม่ดีอ่ะ ก็เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันไงฉันจะทิ้งเธอได้ไง ฉันขอโทษนะที่ฉันพูดกับเธออย่างนั้นน่ะ ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจว่าเธออยากมีเพื่อนดีๆไม่อยากมีเพื่อนโกหกแบบฉัน ฉันก็กลัวเธอไม่อยากคบกับฉัน ที่ฉันบ้านจนแต่แค่ดีกว่าเธอ ฉันขอโทษนะที่ฉันคิดกับเธอไม่ดีอ่ะ นี่ฉันเห็นเพื่อนเธอเนรคุณกับอะไรกับเธอด้วยนะ อะไรนะ พูดไม่ดีกับฉันเหรอใช่อุ๊ย แต่ทำไม อุ๊ยทำไมพี่ผู้ชายคนนั้นเขาเล่น TikTok ดังจังอุ๊ยไม่เป็นไรนะเธอ เมื่อกี้เสียง TikTok อะพอดีว่า มีพี่เขาเล่น TikTok ติ๊ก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 อยู่อะ ฉันขอโทษนะวันนั้นที่ฉันทำไม่ดีกับเธอ เราไปบอกเรียนนั่นกันว่าเรารู้หมดแล้ว ฉันหลอกมันกินฟรีตั้งหากแหละฉันรู้สึกว่ามันดูรวยๆนะฉันไม่ได้เงินนะสัก1-2,000สักหน่อยแล้วก็ไม่ได้เงินให้ฉันด้วย ว่าแต่รู้สึกว่า ไม่รู้เรื่องเลยนะเสียงสับได้เกตสูแน่นอน <laughs> รีบวางดีกว่านี่เธอชื่ออะไรนะฉันจำไม่ได้อะซินเธอทำอย่างนี้ได้ไงอะ นี่รู้เปล่าฉันรักเธอแทบตายวันนี้ฉันว่าฉันจะเอาดอกไม้ให้เธอแต่ฉันแค่ลืม ทำยังไงดีเล่า ฉันขอโทษ เธออย่าทำอะไรฉันเลยนะ ไม่ทำได้ไงล่ะ แต่ ฉันขอโทษจริงๆนะ แล้วกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ไหม ไม่ได้ เออฮะทำไมทำกับฉันแบบเนี้ย ก็เธอทำเพื่อนฉันขนาดเนี้ย ใครจะไปให้อภัยยะ